ข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มต้นกันที่นางเอกสาวคิมเบอร์ลี่นะคะที่เธอได้ออกมาเปิดใจผ่านไลฟ์สดกับพี่สาวคนสนิทอย่างพี่เนยโชติกานะคะว่าเธอเนี่ยคลั่งรักหมากปริญมากๆจนไม่อยากจะมีลูกเลยละค่ะ ต้องยอมใจในความคลั่งรักของสาวคิมเบอร์ลี่สุดๆเลยนะคะเพราะว่าหลังจากที่แฟนหนุ่มหมากปริญได้ขอแต่งงานไปก็ดูเหมือนว่าความรักจะยิ่งหวานขึ้นไปอีกค่ะโดยคิมเบอร์ลี่ก็ได้ไปเปิดใจผ่านไลฟ์สดกับพี่สาวคนสนิทอย่างเนยโชติกาที่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่ทางสาวเนยเนี่ยก็ได้ถามว่าหลังจากแต่งงานจะมีทายาทเลยหรือเปล่าซึ่งคำตอบของสาวคิมเบอร์ลี่ก็ดูว่าจะคลั่งรักสุดๆเลยเลยค่ะโดยเธอก็บอกว่าอยากมีแต่ก็ไม่กล้ามีเพราะกลัวว่าทางหมากเนี่ยจะรักลูกมากกว่าเธอนะคะแต่ก็เป็นความคิดแค่ช่วงนี้เท่านั้นค่ะทั้งนี้นะคะสาวเนยก็ยังได้บอกกับอีกฝ่ายให้สบายใจด้วยค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตนก็มองว่าส่วนใหญ่จะแย่งกันรักลูกมากๆเพราะว่าถ้าเรามีลูกแล้วนะคะหน้าตาก็จะเหมือนสามีก็จะคลั่งรักไปมากกว่านี้อีกค่ะ
แล้วถามว่าแบบน้องคิมเราแต่งงานเสร็จเราจะมีลูกเลยป่ะเออตามภาษามนุษย์แม่อย่างเราอะเนาะคิมบอกว่าก็อยากมีแต่ไม่กล้ามีเพราะว่า
คิมบอกว่าเออกลัวพี่หมากจะรักลูกมากกว่าคิม
อยู่ๆก็กลัวนกพี่หมากรักลูกมากกว่าคิม
คือรู้สึกว่ากลัวโดนแย่งความรักไป
สุดท้ายแล้วพี่ว่าทุกคนอะจะแย่งกันรักลูกมาก
ไม่รู้ว่ากลัวไม่เหมือนเดิมตอนนี้นะแค่ความรู้สึกตอน
นี่ประสบการณ์จากแม่
ๆจริงจริง
นี้
ประสบการณ์จากคุณแม่นี่เออ
จริง ก็ถ้าเรามีลูกที่หน้าตาเหมือนสามีเราก็จะคลั่งรักมากเข้าไปอีก
โอ้อยากให้หน้า
ถึงว่าแม่เนยคลั่งรักพี่อาคิม
พี่อาคินไง
แล้วพี่หน้าเหมือนพี่อาร์นี่เอง
ส่วนส่วนสามีก็คลั่งรักลูกสาวเพราะว่าหน้าเหมือนแม่มาก
เออ สามารถ หน้าเหมือนแม่มากเออ
โอ้ยน่ารักอ่ะ